ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำกุยช่ายห่อด้วยแป้งเกี๊ยวซ่าทอดกรอบๆอร่อยๆ พร้อมสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดมาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับสูตรนี้จะใช้ใบกุยช่ายที่สองขีดหรือว่าสองร้อยกรัม ถ้าเลือกได้ก็เลือกที่ใบเขียวๆหนาๆแบบนี้นะคะ แล้วมาคัดส่วนที่เน่าเสียออกจากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วมาเฉือนส่วนที่เป็นโคนต้นหรือว่าสีขาวๆออกไป เพราะว่าส่วนนี้ก็จะแข็งนิดนึงค่ะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ประมาณสักเกือบๆหนึ่งเซน แล้วก็จะมีกระเทียมจีนสับ ส่วนกระเทียมจะนำไปเจียวให้หอมนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นแป้งเกี๊ยวซ่า ก็หาซื้อได้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆทั่วไปค่ะ เตรียมใบกุยช่ายและกระเทียมสับเสร็จเรียบร้อยก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนสำหรับเจียวกระเทียมนะคะ เจียวด้วยไฟอ่อนๆกระเทียมเจียวของเราจะได้ไม่ขม พอสีเริ่มเหลืองก็ตักออก และให้มีน้ำมันกระเทียมเจียวในกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำใบกุยช่ายลงไปผัดค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา สำหรับเบกกิ้งโซดาจะช่วยลดกลิ่นเหม็นเขียว และยังช่วยให้สีของใบกุยช่ายยังเขียวนานอยู่แม้จะสุกแล้ว ตามด้วยพริกไทยป่น สำหรับรสชาติก็ปรุงแล้วแต่ชอบเลยนะคะ สุดท้ายตามด้วยกระเทียมเจียว ความจริงแล้วผัดแค่ให้ผักสลบหรือว่าเครื่องปรุงเข้ากันก็พอ พอดียายแต้วทำไปถ่ายไปผักก็จะสุกมากหน่อยถ้าทำจริงๆก็ไม่ต้องให้สุกขนาดนี้นะคะ ผัดเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วก็มาพักไว้ให้เย็นนิดนึงค่ะ และก่อนจะห่อแป้งก็มาเตรียมน้ำเปล่า เพื่อชโลมบนแผ่นแป้งแป้งจะได้ติดกัน แล้วตักไส้กุยช่ายวางบนแผ่นแป้ง แล้วป้ายน้ำที่เราเตรียมไว้ลงบนแผ่นแป้ง พับแป้งขึ้นมาให้ติดกัน ออกแรงบีบนิดนึงนะคะ น้ำปรุงจะได้ไม่ไหลออกมา และจะช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นด้วยค่ะ เสร็จแล้วนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำแผ่นเกี๊ยวลงไปทอดเลยค่ะ ช่วงแรกที่ทอดก็กดแผ่นเกี๊ยวให้จมน้ำมันทุกๆส่วน ทอดผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็พลิกกลับด้าน แล้วทอดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเหลืองสวย สีได้ประมาณนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะจากนั้นก็ตักออกแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน สีสวยๆดูกรอบๆน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมทำน้ำจิ้มกันต่อค่ะ น้ำเปล่า ห้าสิบมิลลิลิตร เปิดไฟกลางพอน้ำเดือดก็เติมน้ำจิ้มไก่ลงไป สี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสพริกศรีราชาสองช้อนโต๊ะ แล้วคนเครื่องปรุงให้เข้ากัน พอเดือดก็ให้เดือดประมาณ สองถึงสาม นาที เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับรสชาติของน้ำจิ้มถ้าหากท่านไหนชอบรสหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ หรือปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้กุยช่ายห่อแป้งเกี๊ยวทอดกรอบๆรสชาติอร่อยๆ น้ำจิ้มกุยช่ายสูตรนี้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งก็อยากให้ทุกท่านลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ